ค่ะ ป้าพามาเบิ่งกับพัฒนาการของน้ำมนต์คนโก้เนาะจ้ะ ตอนนี้เพิ่นใหญ่เป็นสาวแล้วค่ะ ขวบกว่าแล้ว กำลังหัดย่างหัดเดินค่ะ ฮู้จักเพลง อันหมูเด้งหมูเด้งพุ้น คันเฮาพาว่าฮ้องเพลงหมูเด้งนี่ โอ้ย ลำฟ้อนยะยะพู้นแหล้วค่ะ น้ำมนต์คนโก้พุ้น หมูเด้งหมูเด้ง ย่าก็เอาแทบบ่ไหวแล้ว ย่านี่ก็ได้ เอาหลานแทบบ่ไหวแล้ว ได้แต่พาหลานฮ้องหลานลำ หลานเต้น สวัสดีจ้า จั่งซี้ เพิ่นสวัสดีจ้า โอ้ย ไหว้ย่อโตลง แทบนั่งเอาพู้นแหล้ว ผู้ใดสิว่างามไหว้สวยปานน้ำมนต์คนโก้เนาะ โอ้ เอ้ย เปีย ได้ยินหมูเด้งบ่ได้เด้ คันหมูเด้งมานี่ ฟ้อนยะยะโลด ฮู้จักหมดแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ สวัสดีจ้า บายบาย หมูเด้ง หมูเด้ง จั่งซี้ โอ้ย ใส่เต็มที่เลยล่ะ น้ำมนต์คนโก้จ้ะ พู้นน่ะ กำลังหัดย่างหัดเดิน เดินเก่งย่างเก่ง ย่ารับแทบบ่ไหวแล้วค่ะ น้ำมนต์จ๋า ค่ะ เอามาเบิ่งน้ำมนต์คนโก้ลำค่ะ ค่ะ
บ๊ายบาย เร็วๆ บ๊ายบายก่อน
เอาบ๊ายบาย บ๊ายบายละ
จุ๊บจุ๊บ
หมูเด้งค่ะ
จุ๊บด้วย
เออ
เออ ดีจ้าเลย
เอาดีจ้าเด้ เอา
หันหน้าไปทางนี้
เอามา นี่ นี่ บ๊ายบาย น้ำมนต์คนโก้ หมูเด้ง หมูเด้ง
ทางนี้ นี่ นี่ ทางนี้
หมูเด้ง หมูเด้ง บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาส่งจูบยังไงลูก ส่งจูบ
ส่งจูบไปแล้ว ส่งจูบ
จูบ ส่งจูบ อ่ะ ส่งจูบดูสิ
ส่งจูบ
เออ มาไหว้งามแต่สือ
เออ ไหว้เดี๋ยวคุณทนายหัว
มาไหว้งามแท้ หือ น้ำมนต์คนโก้ หมูเด้ง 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 คุณน่ะ น้ำมนต์คนโก้ หมูเด้ง หมูเด้ง
มีเพลงมันก็เต้นลงแล้ว
หมูเด้ง คนโก้ หมูเด้ง หมูเด้ง น้ำมนต์คนโก้ หมูเด้ง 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 อุ้ย
บ๊ายบายไหมลูก
เอาบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คนเก้อหมูเด้ง หมูเด้ง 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 คนเก้อหมูเด้ง หมูเด้ง
โอ้ย ชอบจูบแล้ว สวัสดีค่ะด้วยตัว
สวัสดีค่ะ สิลูก
หันหน้ามาทางนี้ ทางนี้ไหม ยกที่ทางนี้ เอาจ้า
เออ เออ เออ
จ้า
สวัสดีจ้า เออ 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 เออ